ก็สวัสดีครับวันนี้ ก็เร่งด่วนนะครับจัดส่งเร่งด่วน นะครับ ปิดการขายอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวเตรียมจัดส่งลูกค้าตอนนี้เลยนะครับ ลูกค้าจังหวัดหนองบัวลำภูครับอำเภอนาวัง เจ็ดหกหนึ่งศูนย์เกียร์กลางครับคันหน้าคาราโร่ เออเก็บสีนิดหน่อยนะครับว่ามี ดันดินดันอะไรมาก็มีสีถลอกบ้างนะครับ ว่าจริงๆมันก็เป็นรถสภาพดีนั่นแหละครับ ใส่กันชนหน้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เจ้าของแกขอมานะครับ ไม่ดันหน้านะครับ นี่ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะครับ ลองไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับลูกค้าก็มาลองเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ให้จัดส่งพรุ่งนี้ถึงตอนเช้าๆนะครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ ครับ เกียร์กลางครับมีท็อปนะครับ คันคาราโร่ พร้อมใช้งานนะครับลูกค้าไปใช้ได้เลยนะครับ ยางยังเต็มๆอยู่นะครับ ชุดด้านหน้าแคงหลีครับผานสาม ลูกค้าอยากได้เป็นแคงหลีนะครับก็เลยจัดการให้นะครับ ประมาณนี้ครับ กระบอกช่วยยกอะไรก็มีมาตั้งแต่ ติดรถมานะครับนี่เป็นผานสามแคงหลีนะครับ ลูกค้าอยากได้แล้วก็ใส่ให้ครับ สลับเอาผานพ่วงออกนะครับผานพวน ผานเจ็ดลูกค้าไม่เอานะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายครับเปลี่ยนแปลงแค่หางนะครับแล้วก็ ติดสติ๊กเกอร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่หน้ากากให้ นี่ก็จะเตรียมไปขึ้นแล้วนะครับเพิ่งล้างเสร็จนะครับคราบน้ำยังไม่แห้งนะครับ คราบน้ำหยดออกมานะครับเพิ่งล้างเสร็จ ครับล้างเสร็จแล้วก็ดูให้เรียบร้อยครับพร้อมจะส่งนะครับ พรุ่งนี้ก็รอรับได้เลยครับช่วงเช้าลูกค้าที่ อยู่บ้านนะครับอยู่ทางบ้านก็รอรับได้เลยนะครับ ลูกค้าก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะออกไปขึ้นตอนนี้เลยนะครับ ชุดคานหน้าก็เก็บมีเก็บดุมในคานนะครับซีลในดุมในคานนะครับเก็บให้ข้างขวา ที่ซึมออกหน่อยๆนะครับก็เลยเก็บให้ข้างซ้ายก็แห้งดีครับ ก็รถไม่ได้มีปัญหาอะไรครับก็ พร้อมใช้งานได้เลยครับ เป็นหางสามเพลงหลีครับถ้าหางสี่ลูกค้าอยากได้แต่เราหาไม่ได้ครับมันหายาก ต้องมีแต่ของใหม่แล้วถ้าอยากอยากได้ของใหม่จะมีอย่างอ่าต้องสั่งโรงงานเลยครับ มันหายากครับเพลงหลีก็นิยมใช้กันแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงครับ แล้วก็หาให้ได้เท่านี้แหละครับ ก็แถมๆไปในตัวรถครับ ไม่ได้คิดส่วนต่างเพิ่มนะครับ คันนี้ก็ตั้งไว้เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันบาท ก็จบไปประมาณหกแสนปลายๆนะครับรวมส่งให้เรียบร้อย ลูกค้าได้ไปก็คุ้มอยู่ครับสภาพนี้ก็ ดีกว่าออกมาใหม่ๆก็เก้าแสนกว่าครับแปดแสนกว่าเก้าแสนกว่าก็ประหยัดไปอีก สองแสนนะหนอครับประหยัดไปหลายหลายตังค์อยู่นะครับ นี่ก็ให้ชมข้างในอู่เลยนะครับว่า เร่งด่วนครับลูกลูกค้าก็ให้จัดส่งเลยแล้วก็ รถบรรทุกก็รออยู่ที่ขึ้นรถนะครับเดี๋ยวจะไปขึ้นแล้วครับ ประมาณนี้ครับปิดการขายอย่างเป็นทางการนะครับคันนี้ จะเหลือ หกพันหก นะครับหกหนึ่งศูนย์เท่าเดียวอยู่ อย่างละคันนะครับแล้วก็ ที เอส เก้าสิบ กองใหญ่เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูสภาพค่อนข้างเดิมครับคันนั้นพร้อมใช้งาน คันอื่นๆก็มีครับ หลายๆคันอยู่ข้างนอกนะครับ ก็รถเยอะพอสมควรครับช่วงนี้งานเข้ามานะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้ครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ สามนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับต้องการรุ่นไหนก็โทรมาคุยกันได้ครับ โอเคครับเดี๋ยว ออกไปขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมืดค่ำก่อน ก็ ฝากไว้นะครับถ้าสนใจก็สอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ